มีเรื่องนึงนะคะที่อยากจะบอกให้กับทุกคนได้รู้นะว่า สิ่งไหนที่คุณปรารถนาค่ะ สิ่งนั้นก็ปรารถนาคุณเช่นกัน อย่างบ้านหลังนี้ของออมเนี่ย คือก่อนที่จะได้มานะคะ ก็คือเราอยากย้ายบ้านเราอยากมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ ด้วยความไม่สะดวกหลายๆอย่าง ตอนนั้นอยู่ที่แฟลตพยาบาลนะคะ มันรู้สึกว่าเราอยากมีความส่วนตัว เราอยากมีบ้านนะพูดง่ายๆ แต่ว่าณเวลานั้นนะคะ อุปสรรคปัญหาเพิ่งเกิดเลยนะคะ เรารู้แล้ว รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย คง เป็นไปได้ยากในการที่จะซื้อบ้าน เพราะว่าตอนนั้น เพิ่ง มีความท้าทายเข้ามาในชีวิต แต่ว่ามันจำเป็นต้องมีมันมีปัญหาหลายๆอย่างนะคะ เกี่ยวกับที่อยู่อาศัย เกี่ยวกับแฟลตที่เราอยู่นะคะ ฉะนั้นเราอยากมีบ้าน ขับรถ มาดูบ้าน ตอนแรกไปดูบ้านเอื้ออาทรก่อนนะคะ เพราะว่ามันถูก แต่ ก็จะตัดสินใจซื้อบ้านเอื้ออาทรแล้ว แต่ว่า เรารู้สึกว่า เอ้ย เดี๋ยวแวะเข้ามาหมู่บ้านนี้หน่อยละกัน คือหมู่บ้านเนี้ยเขาเรียกว่าหมู่บ้านเศรษฐี <laughs> ซึ่งเรารู้สึกว่า โอ้ เราคงไม่มีปัญญาซื้ออะ คือณเวลานั้นมันแพงมากอะค่ะ แต่ณเวลานี้คือมันถูกมากนะ ณเวลานั้นมันแพงมากนะ เราไม่คิดว่าเราจะมีโอกาสได้ซื้อได้อยู่ที่นี่นะคะ แต่ว่า ลองดูนะคะ ก็ขับมาเล่นดูเฉยๆค่ะ แล้วเราก็ชอบมากเลย ขับมาได้ คือขับมาทุกวัน 4 วัน 4 วัน แล้ว ก็พี่ชายบอกว่า เฮ้ย เพื่อนเขา จะส่งต่อบ้าน ไม่ได้เชิงจะขายบ้านแบบนั้น แต่ว่าคือเขาดาวไว้แล้ว แต่เราอะ ไม่ได้มีเงินดาวขนาดนั้นนะคะ คือช่วงเวลานั้นมันมีความท้าทายแบบเข้ามาในชีวิตเยอะมาก แล้วเรารู้ตัวว่าเราไม่ได้มีเงินดาวตูมขนาดนั้น แต่ว่า เพื่อนพี่ชายก็เลย ให้เบอร์โทร ก็เลยได้คุยแล้วก็มาดูบ้านค่ะ ขับรถเข้ามาหมู่บ้านนี่แค่4วันนะ ก็ได้คุยกันเรื่องบ้านเลย เรื่องการซื้อบ้าน แต่ว่าไม่มีเงินดาว เจ้าของบ้านซึ่งเป็นเพื่อนพี่ชายเนี่ยค่ะ ก็ให้เราผ่อนดาว ซึ่งณเวลานั้นนะมันไม่มีการผ่อนดาวหมู่บ้าน เราก็เลยได้บ้านหลังนี้มาด้วยการที่แบบผ่อนดาวหลายงวดด้วยนะคะ แล้วก็มีคนกำเงินสดจะมาดาวบ้านของพี่เขาด้วยนะคะ ของเพื่อนพี่ชายเนี่ย แต่ว่าพี่เขาบอกว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไว้ให้น้องเขาดีกว่า น้องเขาเป็นคนขยัน แล้วก็คืออยากให้น้องเขาอะส่วนคนอื่นอะเขามีเงินอยู่แล้ว เขาสามารถไปดาวได้เลย บ้านอื่น บ้านหลังอื่นก็ยังสร้างอยู่ก็มีนะคะ แต่สำหรับออมเนี่ย พี่เขามองว่าเป็นคนขยันนะ เป็นคนที่ตั้งใจจริงนะคะ แล้วอีกทีนึงก็คืออาจจะเป็น น้องสาวของพี่ชายด้วยเป็นเพื่อนเขาด้วยเขาก็เลยปฏิเสธคนที่จะมาดาวบ้านเขาที่เขาจะปล่อยเขาก็ให้เราเป็นคนดาวแล้วไม่ต้องใช้เงินดาวคือแบบมาผ่อนกับเขานะคะซึ่งเราแบบโอ้รู้สึกโชคดีมากเพราะตอนนั้นไม่มีเงินดาวจริงๆแล้วก็เลยทยอยส่งเป็นก้อนนะคะกว่าจะหมดก็ประมาณ2ปีคิดดูว่า ไม่มีเงินดาวจริง แต่ในเมื่อสิ่งใดที่เราปรารถนาสิ่งนั้นก็ปรารถนาเราเช่นกันนะคะคือเพื่อนพี่ชายเนี่ยต้องการจะปล่อยบ้านหลังนี้เพราะว่าเขา จะซื้อไว้ให้พ่อกับแม่แล้วก็น้องๆนะคะ จากต่างจังหวัดมาอยู่ด้วยกันที่นี่แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องไม่มาแล้วพี่เขาก็มีบ้านเป็นของตัวเองอยู่แล้วฉะนั้นคือก็ไม่รู้จะปล่อยให้ใคร ก็เผอิญ รู้จากพี่ชายว่ามีน้องอยากได้บ้านโหมันก็เลยเป็นการขึ้นพอดีเลยแล้วโชคดีตรงไหนรู้ไหมคือบอกตรงๆว่าไม่มีเงินดาว ไม่มีเงินดาวแต่มาเจอพี่เขาคือให้ผ่อนดาวกับเจ้าของบ้านเขาได้กับผ่อนดาวกับพี่เขาได้คิดดูมันเป็นความโชคดีที่แบบโชคดีมหัศจรรย์มากๆเลยนะคะฉะนั้นอยากบอกอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งไหนที่คุณต้องการสิ่งไหนที่คุณปรารถนาสิ่งนั้นก็ปรารถนาคุณเช่นกันออมหาบ้านพี่เขาก็หาคนที่จะ รับต่อบ้าน นะคะรับบ้านเขาเพราะว่าเขาไม่อยากได้แล้วเขามีแล้วนะคะเห็นไหมเราจะเจอเศรษฐีคนที่เขาไม่ได้เดือดร้อนเงินเราก็จะได้ผ่อนดาวกับเขาโดยตรงซึ่งสมัยก่อนไม่มีค่ะไม่มีโครงการผ่อนดาว10 กว่าปีที่แล้วเกือบจะ20 ปีแล้วเนี่ยนะคะฉะนั้นมันเป็นความโชคดีค่ะเดี๋ยวออมจะมาเล่าเรื่องโชคดีมหัศจรรย์ให้กับ FC ฟังว่าเอ้ยชีวิตมันมีแบบนี้ด้วยนะมันไม่ใช่แบบ ทั่วๆไปนะคะถ้าใจเราเหนือ เงินนะคะถ้าใจเราเหนือเงินเราจะได้อะไรมากกว่า ที่เงินซื้อนะคะ เราไม่ต้องใช้เงินซื้อเราใช้ใจซื้อนะคะแต่เรื่องเงินอ่ะ มันก็มาเป็นอันดับรองๆนะคะ ไปให้เหนือเงินค่ะแล้วคุณจะได้อะไรที่ยิ่งใหญ่มากกว่าเงินมากๆ